เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่พวกเราชาวกิฟฟารีนทุกคนทุกท่านขอเจริญพร วันนี้เป็นวันพระพุทธนะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพูดง่ายๆก็เกิด คนเราเกิดมาชัดเจนนะเจ้าชายสิทธัตถะนี่ชัดเจนมากเปล่งอภิสวาจานะท่านนะ เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่เกิดอีกแล้วชัดเจนมากเลยท่านเกิดมาประกาศโยมเกิดมาประกาศไหมท่าน ส่วนมากจะสับสนเกิดมาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เราจะเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิดมาเราก็จะถาม where where ที่ไหนที่ไหน นางพยาบาลก็จะบอกโรงพยาบาลโรงพยาบาล เราก็ไปถามเซาซีเขา where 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 ก็บอกแล้วไงห้องคลอดโรงพยาบาลห้องคลอดโรงพยาบาล เรายังจะ where where อีกเขาก็เลยจับขาเราห้อยหัวลงตีก้นเราเป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาน้ำคร่ำออกกลัวเราไม่รอดนะโยมนะ เราสับสนโยมไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนด้วยซ้ำยัง where where อยู่เลยแต่พระองค์ทรงชัดเจนมาก ประสูติไม่พอพระองค์ตรัสรู้ตอนแรกก็ทรงถึงความขวนขวายน้อยคือถ้าจะแปลว่าท้อพระทัยก็ไม่ได้เสียฟอร์มพระเจ้าไม่ได้เลยใช้คำว่าทรงถึงความขวนขวายน้อย ธรรมะที่เราตรัสรู้นี่ยากเหลือเกินคนเขาจะรู้ตามเราหรือเปล่าความสำเร็จของเราเนี่ยโอ้โหมันยากมากนะบางคนมีเงินเป็นล้านหลายล้านหลาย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 ล้านล้านล้านโอ้คิดไม่ออกเลยฮะท่าน แล้วคนอื่นเขาจะเข้าใจกับเราไหมว่าเขาจะทำได้ไหมเขาจะสับสนไหมไม่เอาดีกว่างั้นไม่เผยแพร่แล้วเหมือนวิทยากรก็คงไม่อยากจะบรรยายอย่างนี้เป็นต้น มีท้าวสหัมบดีพรหมมาท่าน ท่านครับบัวมีหลายเหล่าแต่ว่าเต่ามีหลายตัว อันนี้อาตมาเติมมาทีหลังนะท่าน อุคติตันยูพูดปุ๊บโอ้โหเข้าใจปั๊บเลยครับผมเหมือนบัวที่อยู่เหนือน้ำเจอแสงแดดปั๊บเข้าใจเลยความสำเร็จเป็นอย่างนี้ครับเฮ้ยเข้าใจเลยรู้เลยเก็ตเลยโยมเขาเรียกว่า เปาะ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 อะไรเข้าใจเลยสองอยู่เสมอน้ำวิปจิตัญญูนะโยมนะต้องพูดไม่พอต้องอธิบายด้วยอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ๋อเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจแผนนะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสามเนยยะอยู่ในน้ำมาท่านพูดไม่พออธิบายไม่พอต้องยกตัวอย่างบุคคลที่สำเร็จด้วยว่าเขาทำได้ยังไงพอเห็นภาพชัดโอ้มีไอดอลอย่างนี้เราต้องเป็นไอดูปฏิบัติตามด้วย และสุดท้ายปัทถปรมะพูดก่อนแล้วอธิบายก่อนแล้วยกตัวอย่างก่อนแล้วพามา8รอบแล้ว ตอนมาก็คึกคักคึกคักเราทำได้เราทำได้กลับไปหลับเลยหลับ เราทำได้แต่ไม่อยากทำเลย เกิดมาเพื่อท้อแท้เท่านั้น อันนี้คือพระพุทธเจ้ากลับมาประสูติใหม่อีกครั้งตรัสรู้ใหม่อีกครั้งเผยแพร่ใหม่อีกครั้ง ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ ฉะนั้นคนเราเกิดมาเวลาน้อยมากเลยนะท่านที่เราจะลังเลว่าเราจะประสบความสำเร็จดีไหมเราคงทำไม่ได้หรอกเราไม่มีเวลามากพอทุกคนทุกท่านฉะนั้นแล้วเมื่อมีโอกาสแบบนี้โชคดีมากๆนะท่านอย่าปิดโทรศัพท์นะท่านอย่าตั้งเป็นระบบสั่นด้วยถ้าเป็นช่วงอาตมาเปิดทุกอย่างให้เต็มที่ เกิดช่องว่างของเนื้อหาและความฮาคือเนื้อหาก็ไม่ได้ฮาก็ไม่ฮาโยมอย่าเสียเวลาเปล่าดึงสมาร์ทโฟนออกมาเล่นไลน์ไปพลางๆก่อน ไม่ได้เจอใครมา 20-30 ปีโยมเอ้ยได้เจอกันทุกคนขอแค่จำชื่อเพื่อนได้เท่านั้นนะโยมตามหากันจนเจอฮะท่านไลน์มีประโยชน์ยังไงผู้ชาย2คนนั่งรถไฟไปทำงานเหงาก็เลยดึงสมาร์ทโฟนออกมา <laughs> จู่ๆก็หัวเราะเพื่อนก็งงคนอะไรมีความสุขเองได้ง่ายขนาดนั้นเจองงหนักกว่าเดิมอีกเฮ้ยมันเป็นโค้ดลับเหรอแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าคิดถึง งงมากไหมฮะที่เขาเห็นคือกอไก่งองูสระแอสระอายอยักษ์มอม้าโยมเคยเรียนพิมพ์ดีดสัมผัสไหมห้ามมองแป้นฟฮกดเอกอาสวฟฮกดเอกอาสว ห้ามมองแป้นนะท่าน3 อาทิตย์กว่าจะได้พิมพ์เป็นประโยคท่านสมัยนี้เขาไม่เรียงแบบนั้นแล้วเขาเรียงมั่วเลยเด็กก็เลยกดมั่วแป๊ะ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 ลูกสาวประมาณ2 ขวบกดเลยกอไก่งองูสระแอสระอายอยักษ์มอม้าแล้วแม่ก็กดส่งไปให้พ่อพ่อเห็นปั๊บพิมพ์อย่างนี้รู้เลยลูกสาวคิดถึงยิ่งไลน์ก็ยิ่งใกล้ บางคนมารับ Giffarine เป็นเพื่อน รับอีกหลายๆองค์กรเป็นเพื่อนไปเพิ่มเขาเป็นเพื่อนแต่ไม่เคยไปอ่านข้อมูลเขาเลย แล้วไปเพิ่มเขาเป็นเพื่อนทำไมอยากได้สติกเกอร์ฟรี และบางคนอกตัญญูต่อเราเอาสติกเกอร์เราไปยังจะกีดกันเราอีก อ่ะกลับมารอยเดิมโยมเจอกันปั๊บส่งสติกเกอร์เลยหวัดดีจ้า เวลามาช้ามาสายก็รถติดมอกน้ำตาไหลโค้งๆขอความเห็นใจ บรรยากาศดีๆอย่างนี้กับฟินอ่ะฟินอ่ะ บรรยากาศไม่ดีกับเซ็งอ่ะเซ็งอ่ะ ยังไม่ว่างกับแป๊บนุงแป๊บนุง ส่งข้อความไปเพื่อนเห็นด้วยก็เงิบเงิบ ทุกอย่างลงตัวก็เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์อะเครอะเคร อะจริงดิอะจริงดิตกใจก็อุตตะอุตตะ ไม่มีแล้วแม่แม่ล่วงคุณพระช่วยตาเถนไม่มีแล้วตกใจแบบลายมี4แบบอุตตะ อายะ โอเมก้า ที่ใกล้เคียงหน่อยก็ขุนพระขุนพระ เขาถามเรายุไหนเนี่ยเพื่อนส่งไลน์ถามไม่ต้องไปปิดเครื่องเลยถามเพื่อนนะยุไหนแล้วก็ตอบเลย on the way on the way ถ้าเรายังงงก็คืออะไร ไลน์มีประโยชน์อะไรอีกทำให้เราเหงาก็ไม่เหงาโยมเพราะเขาส่งข้อความมาให้อ่านเช่น อุดมการณ์หนักแน่นดุจขุนเขากระเป๋าตังบางเบาดุจขนนก ใช่สิมาอบรมเสร็จแล้วกลับไปนอนต่อ ชวนเพื่อนสิชวนเพื่อนมาใช้จ่ายมา เอาของไปใช้แล้วก็อะไรอย่างงี้สิอันนั้นเดี๋ยวคุณหมอพูดดีกว่าเจริญพร เงินเดือนอยู่กับกูถึงวันที่5มาม่าอยู่กับกูทั้งเดือน อะไรจะใช้ตังค์หมดเร็วขนาดนั้นนี่คือเหตุผลที่ต้องหาเงินไงโยม คนอะไรวันที่5หมดแล้ว โอ้โยมนี่บางคนไม่รู้จักกันส่งข้อความมาทุกวันเล่นคุกกี้รันกันไหม อาตมาไม่รู้จักอาตมาก็ส่งภาพดาราภาพยนตร์แอคชั่นฝรั่งไปโยมแก่ๆแล้วนะแต่พลังแกสุดยอดเลยโยมลืมอ่านข้อความข้างล่างพอส่งเสร็จก็เลยมาอ่านดูส่งเลยไปให้เขา กูไม่รู้มึงเป็นใคร แต่ถ้ามึงส่งคุกกี้รันมาอีกกูจะตามหามึงให้เจอ แล้วฆ่ามึงซะ อุ้ยเราโหดไปหรือเปล่าเนี่ยเลยส่งไลน์ไปเขาขอโทษ เขาลืมอ่านก็ส่งมาก่อน มีโทษไม่ลายทำให้ข้อคิดสุภาษิตเปลี่ยนไปสามเณรสมปองนั่งอ่านนวนิยายจีน80เทพมังกรฟ้า กระบี่อยู่ที่ใจอ่านแล้วรู้สึกตัวเองนิ่งมากกระบี่อยู่ที่ใจพอมีลายปั๊บเปลี่ยนเลยกระบี่ไม่ใช่อยู่ที่ใจหากแต่อยู่ถัดไปจากพังงา <laughs> อะไรที่เคยได้มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว สำเนียงสอบภาษากริยาอยู่หลังประธาน จะมาติวภาษาไทยให้เราทำไมตอนนี้ เอาละจ้าเกริ่นไปเยอะแล้วเข้าสู่เรื่องราวของเราอ๋อนี่เพิ่งเข้าเรื่องเลยครับผม พระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์มีเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ธรรมะกับภาวะผู้นำท่านตั้งแต่ประสูติเปล่งอภิสวาจาชัดเจนมากตรัสรู้เสร็จแล้วตอนแรกจะไม่เผยแผ่เพราะว่าธรรมะยากพอท้าวสหัมบดีพรหมพระมาจโลกาธิปติสหัมปติก็เลยเทศโยมแต่ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้โยมอาตมาชอบช็อตนี้มากเลยเหมาะกับโยมมาก พรุ่งนี้15ค่ำเดือน6วันนี้14ค่ำเดือน6กันนะพรุ่งนี้กลางคืนนั่งเลยโยมพระองค์ตรัสเลยโยม หากเลือดในกายจะเหือดแห้งไปอาตมาจำได้ไม่เรียงอย่าว่ากันนะเลือดในกายจะเหือดแห้งไปผิวหนังจะเปื่อยยุ่ยไปนะคือถึงจะตายพูดง่ายๆ หากไม่ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จะไม่เสด็จลุกจากบัลลังก์จากที่ประทับนั่งตรงนั้นชัดเจนมากเลยท่านตายเป็นตาย โยมทุกคนทุกท่าน พอเข้าเนื้อหาสาระทำหน้าเครียดทันทีเลย เราถอยกลับมาหาต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโยมนะ อาตมาพูดแล้วมันดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลย งั้นโยมฟังคุณหมออย่างเดียวแล้วกันโยม เราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหนโยมเราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหน ตอนนอนโรงพยาบาลโยมเพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่าดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง อ๋อนี่กูเลวมากเลย เขาถามอาการ ไม่ได้ถามคุณธรรมจริยธรรม ทำดีมันทำยากพระอาจารย์สมัยนี้ไม่รู้เชียร์ถูกฝ่ายหรือเปล่าไม่ยากหรอกจ้ะใครเริ่มจากไม่เบียดเบียนสัตว์กินเจโยมใครเคยกินเจยกมือขึ้นโยม ถามเป็นความรู้หน่อยโยมกินเจมีก็ห้ามหลายอย่างผักฉงผักฉุนก็ว่าไปหนึ่งนั้นก็คือห้ามร้องเพลงกินเจร้องเพลงไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเพลงมันมีเนื้อ นี่ตกลงว่าจะเอาฮาอย่างเดียวเลยใช่ไหม จะเข้าเนื้อหาอะไรไม่เอาเลยใช่ไหม เอาชัดเจนนะพระเจ้านะยังอยู่ในเนื้อหานะอยู่ในเนื้อหานะสงสัยเทศแบบนี้เองเขาถึง5 ปีนิมนต์ครั้ง ห่างกันเหลือเกิน <laughs> พอแล้วจะไปพูดบนอยู่ตรงนั้น อันดับแรกเลยคนที่จะเป็นผู้นำท่านต้องมีพรหมวิหารธรรม4ข้อท่าน1เมตตามีความรักรักทุกๆคนรักทุกคนที่เราเชิญมาได้มาฟังได้มาอยู่ร่วมกันตรงนี้คนทุกคนในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วไม่เคยเป็นพ่อแม่ลูกกันไม่เคยเป็นญาติพี่น้องกันไม่เคยเป็นสามีภรรยากันไม่มีท่านทุกคนในที่นี้เคยเป็นพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานกันมาแล้วโยมวิรยุทธ์ไปต้อนรับอาตมาและอีกหลายท่านเคยเป็นภรรยาอาตมาเมื่อหลายชาติที่แล้ว ชาตินี้เนี่ยกุ้มกิ้มกุ้มกิ้มนั่งใกล้ชิดกันจับแขนจับอะไรตลอดโยมทุกคนท่านเพราะเคยเป็นภรรยาสามีกันมาก่อนชาติไหนก็ไม่รู้โยมแต่มันไม่อยากจะนึกถึงชาตินั้นเลยบอกตรงเลยโยม หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนพระสายวิปัสสนาบอกว่าทุกคนในห้องประชุมแห่งนี้ไม่มีใครแปลกหน้า มีแต่หน้าแปลกๆอันนี้ถ้าไม่ได้พูดไม่มีใครแปลกหน้ามีแต่ญาติมิตรที่ได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกทุกคนทุกท่านเอาละจ้าทุกคนทุกท่านคนจะสับฮะ กดอะไรดีอะ <laughs> กดอะไรดีตกใจนะท่านพอดีคอมอาตมามีไวรัสแล้วอาตมาก็เป็นพระไม่กล้าฆ่ากลัวบาป เวลารอจะได้ไม่เครียดนะท่านนะ เอาละจะครึ่งชั่วโมงแล้วสมปองเข้าเรื่องได้แล้ว สีมัคคาท่านอาตมายุให้มีสีคนไทยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งยุจะได้เหมือนยิ่งห้ามแสดงความเสียใจกับญาติของนักเรียนม.ปลายเป็นส่วนใหญ่ที่เกาหลีใต้ที่เรือล่มโยมเสียชีวิตไปแล้วที่หาเจอ250กว่าคนหาไม่เจออีก50กว่าคนถ้าเจอทั้งหมดน่าจะ300กว่าทำไมถึงเสียชีวิตความมีระเบียบวินัยมากจนเกินไปพอเรือเกิดเหตุปั๊บคำสั่งของคนเกาหลีรู้สึกว่ามึงรู้สึกมาก่อนหรอห้องตัวรู้สึกมาก่อนหรอนี่เกาหลีหรือจีนเนี่ย แปลเลยแล้วกันอายอาตมามั่วไม่ไหวแล้วอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเอาไงต่ออยู่นิ่งๆอยู่กับที่ จนเรือล่มมาท่านจนเรือจมมาท่าน นี่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากคนเกาหลีใต้เป็นคนไทย ยกเซตออกเลยนะเซตนั้นเอาเกาหลีใต้ออกเลยนะเอาคนไทยไปแทน เหตุเกิดเรือประสบเหตุเอียงแค่ 0.01 องศา ไม่ต้องถึง360 องศาแล้วท่าน เอาแค่ 0.01 องศาเดี๋ยวนึกภาพนะฮะ ปุ๊บเกิดเหตุมาแล้วมาแล้ว <coughs> อยู่นิ่งๆอยู่กับที่ เพื่อ ทุกวันนี้เขาจะฮิตคำถามนี้มากเลย อยู่นิ่งๆอยู่กับที่เพื่อ อะไร เพื่อรอเวลาตายเหรอ <laughs> คนไทยจะรอดทั้งนั้นโยมรอดหมดเลย หากคนไทยจะตายเพราะเหยียบกันตายโยม โชคดีที่มีพุทธศาสนาวันนี้เป็นวันพระพุทธนะฮะวันมาฆบูชาเป็นวันพระธรรมวันอาสาฬหบูชาอีก2 เดือนเป็นวันพระสงฆ์วันนี้วันพระพุทธโชคดีมีพุทธศาสนาคนไทยก็เลยนิ่งเห็นไหมแผ่นดินไหวที่เชียงราย ทะลุไปถึงวัดร่องคือพะเยาไม่รู้ใครเอาสมาร์ทโฟนบอกแล้วไงไม่ต้องปิดบันทึกเอาไว้เดี๋ยวก็ไปออกเป็นของเป็นข่าวนี่น้องเนนน้องเนนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพูดธรรมดามากเลยน้องเนนรูปหนึ่งแผ่นดินไหวปึ๊บหายเลย เรื่องเล่าเช้านี้รู้ใจว่าเราดูไม่ทันวนอยู่5 รอบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา แผ่นดินไหวปึ๊บหาย ต้องดู5 รอบจริงๆนะถึงจะรู้ ตัดไปที่ไร่เชิญตะวัน อาจารย์ววชิรเมธีรุ่นพี่อาตมาเองสามเณรปลุกปัญญาธรรมปี3อันนี้ยาวหน่อยโยโซบะกวาระหังสัมมายาวไป น้องเนนพอเริ่มกล้องเริ่มสั่นอะไรเริ่มสั่นแล้วโยมน้องเนนพูดทันทีออกไปละ ยังไม่มีคำสั่งใดๆไปแล้ว อาจารย์อย่าวิ่งน้องเนนอย่าวิ่งแล้วอาจารย์วิ่งทำไมวิ่งมาตามน้องเนน สนุกเป็นคนไทยทุกคนทุกท่าน ชีวิตคนเราไม่แน่นะท่านท่านรีบทำเลยท่านรีบทำเลยไม่ต้องลังเลแล้วใครยังไม่ทำเลยท่านคุณยายท่านหนึ่งโชคร้าย83 ปีนอนอยู่แล้วแกก็แก่แล้วอ่ะแกลุกไม่ไหวอะโยมมีอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพแข้งขาบ้างไหมเนี่ย มีไหมผลิตภัณฑ์เราเนี่ย คุณยายเดาว่าแข้งขาไม่ดีแต่มาเดานะนี่ไม่ได้รู้จริงนะแล้วเพดานก็ถล่มทับแกตายเสียชีวิตเห็นไหมท่านโยมจะไปเราทำได้เราทำได้แล้วโยมกลับไปนอนแล้วเกิดแผ่นดินไหวอ่ะเพดานทับ โยมไม่ได้ทำเลยนะ อ้าวเงียบอีกแล้วเจริญพร ไปต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ สีก็มีได้แต่ต้องเป็นสีมัคคาสีมัคคาก็ หลายท่านไม่ตอบแสดงว่าไม่มีพื้นฐานคำผวน ความรู้ติวกันได้คนเราพื้นฐานความหาไม่เท่ากันอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดู อาตมาก็รู้เรื่องขายตรงไม่มากนักมี binary มี MLM มาแต่ Double Marketing ขายตรงหลายชั้นไม่ได้รู้มากมายนักอาตมาก็เลยนี่เลยคุณโยมวิรยุทธ์ถวายซีดีมาเลยผมบรรยายอัปเดตมากนะครับอาจารย์ตั้งแต่พศไหน51ครับ51 52 53 54 56 6 ปีแล้วนะ เอาไปฟังครับอาจารย์ครับทำไมอดทนก็อดอยากโอ้โห แค่ประโยคนี้นี่คุ้มยิ่งกว่านิมนต์อาตมามาเลยนะเนี่ยฉันโยมต้องอดทนโยมไปเชิญใครอะไรยังไงเขาไม่อะไรต้องอดทนโอ้นี่เดี๋ยวว่างๆเขาไปฟังท่านแล้วกันนะท่านนะเอาละจ้ะ เริ่มเลยปูพื้นฐานให้โยม ชายเมียง คำผวนนี่มันง่ายมากสลับไปสลับมาชายเรียง อีตารดุด อุดีทานอน เลย จะผวนทำไมเลยคำเดียวสีมัคคาก็สา ปรบมือดังให้กันและกันนะจ๊ะโอ้โหวันนี้มาไม่เคยผิดหวังนะมา Giffarine ครั้งใดซึ่งมีแค่2 ครั้งเนี่ยแหละนะฮะ พูดสมาเหมือนเป็นร้อยกว่าครั้ง ประทับใจคนเยอะมากมายอันดับแรกเลยจะสามัคคีกันได้ต้องมีพรหมวิหารธรรม4ข้อ1เมตตามีความรัก อยากให้ผู้นำมีความรักนะรักแบบเมตตาคือรักทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งเศรษฐกิจบ้านเรานี้ขึ้นอยู่กับผู้นำจริงๆนะ ตอนนี้ยิ่งไม่มีผู้นำด้วยไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะโยมนะ อาเซียนจะเปิดปีหน้าแล้วเราจะไปรวมกับเขากับอีก9ประเทศเราจะไปรวมกับเขาทั้งที่เราเองยังรวมกันไม่ได้ วันนี้พูดเสียงตลอดเลยนะอาตมาเนี่ยนะ1มีความรักแบบผู้ชายคนนี้นักร้องชายยอดนิยมอันดับหนึ่งไม่เคยตกอันดับเลยได้แก่ ไม่น่าเชื่อตอบได้ตรงเป๊ะเลยเบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดมีนโยบายง่ายมากผู้นำต้องเอาไปใช้เลยท่าน5พยางค์เท่านั้นเบิร์ดรักทุกคนเลย ดีนะมีเลยมาไม่งั้นไม่ครบนะเนี่ย เด็กพี่เบิร์ดก็รักนี่คือน้องปันหลานอาตมาเองจริงๆเด็กคนนี้ต้องไม่ได้เกิดมาเพราะแม่เป็นหัดเยอรมันหัดไทยก็มีมากมายไม่ยอมเป็นกัน ไปเป็นไกลถึงหัดเยอรมันโอ้หมอเพิ่งจบใหม่ๆครับยังไม่มีเงินบินไปรักษาขนาดนั้นหรอกครับผมทำแท้งก็ไม่ผิดกฎหมายเขาอนุญาตเอาไว้แต่เกิดคุณเก็บเอาไว้ทำใจนะครับว่าลูกคุณอาจพิการได้ พ่อแม่เขามีเมตตามีธรรมะชั้นสูงเขาเลยเก็บเอาไว้น้องปันเกิดมาแข็งแรงมากไม่มีโรคภัยเบียดเบียนพี่เบิร์ดรู้ story นี้กอดหอมใหญ่เลยโยมมีบุญเนาะลูกเนาะได้เกิดมาใครที่รู้สึกว่าโอ้ผมทำไม่ได้แล้วครับผมแพ้ทุกอย่างไม่ประสบความสำเร็จเลย โยมได้ดูไทย PBS วันนี้ไหมเนี่ย โฮมรูมอาตมาเพิ่งออกมาไม่คิดจะดูอาตมาเลย โยมชนะตั้งแต่เกิดแล้วโยมคิดดูนะฮะถ้าพ่อแม่โยมมีอะไรตั้งแต่เป็นวัยรุ่น200ล้านตัวท่าน200ล้านตัวเลยนะฮะเชื้ออสุจิของวัยรุ่นถ้าแก่มาก็จะเหลือ150พี่ยุ่นทีมงานอาตมาก่อนจะมีน้องปัน16ล้านตัวก็เลยฉายายุ่น16ล้าน ซึ่งถือว่าน้อยเกินไปฮะท่านต้องไปบำรุงอะไรกันใหญ่โตเลยทีเดียว200ล้านตัวฮะท่านพุ่งมาท่าน มีท่านท่านเดียวเท่านั้นที่เข้าไปหาคุณแม่ได้จากคุณพ่อเนี่ยนะไปหาคุณแม่พูดแค่นี้เข้าใจกันแล้วกันนะท่านนะ พระบรรยายลึกกว่านี้ไม่ดีแล้วต้องให้คุณหมอบรรยาย อีก199ล้านตัวไม่ได้เข้ามาท่านอยู่ในนอกห้องประชุมไม่เข้ามาเลยหัวโนปุ้งปุ้งปุ้งหมดเลยโยม โยมอยู่ในนั้นอาจจะง้อยเหงาหน่อยสำหรับใครที่เกิดคนเดียวอย่างอาตมาไม่ได้เป็นลูกแฝดนะโยมนะ9เดือนแล้วโยมก็คลอดออกมาโยมชนะตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไม่มีอะไรให้กังวลว่าโยมเป็นผู้พ่ายแพ้เพราะตั้งแต่เกิดมาโยมชนะแล้ว เข้าใจไหมโยม ไปข้อ2ต่อเลยแล้วกันนะโยมนะท่านนะไม่ใช่ข้อ2ท่านผู้หญิงพี่เบิร์ดก็รักนี่คือพี่เป้าแม่ของน้องปันเมียของพี่ปุ่นพี่ยุ่นก็คือพี่ปุ่นนั่นแหละท่านชื่อเล่นชื่อญี่ปุ่นอาตมาเรียกพี่ยุ่นเป็นชื่อเล่นซ้อนชื่อเล่นโอ้โหงงมากเลยท่าน พี่เป้าเมียของพี่ปุ่นผู้หญิงพี่เบิร์ดก็รักผู้ชายพี่เบิร์ดก็รักนี่คือพี่ปุ่นผัวของพี่เป้าพ่อของน้องปัน ละเอียดไปไหมครับเป็นคนใส่ใจในรายละเอียด ผู้นำที่ดีควรจะใส่ใจในรายละเอียดนะโยมนะเห็นทุกคนและเห็นหน้าทุกคนจำได้หมดเลยทุกคนทุกท่านพระพี่เบิร์ดก็รักนี่เขาเองเขาเอง ฉันข้าวกับฉันข้าวที่อื่นเขามีน้ำใจไงนิมนต์พระไปก่อนเพลแล้วก็เลี้ยงเพลพระมีที่นี่เลยจ้ะมาสักค่ำเชียว ฉันน้ำเต็มท้องไปหมดแล้วเนี่ยอาตมา เขาประชุมช่วงนี้เขาประชุมช่วงนี้เขาไม่ได้ประชุมช่วงเช้า พูดเล่นเฉยๆนะจ๊ะ